สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามารู้จักกระบวนการสร้างมิวสิกวิดีโอและกระบวนการสร้าง Visual Effect จริง ๆ แล้วการสร้างมิวสิกวิดีโอเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยครับ แค่เราถ่ายคนนั่งเฉยๆก็ได้ หรือจะถ่ายวิวสวยๆถ่ายคนเต้นตลกๆก็ได้ แต่ถ้าหากว่าคุณสนใจว่าการทำเนี่ยจริง ๆ แล้วมันทำยังไง คุณลองมาดูวิธีนี้ การทำมิวสิกวิดีโอและ Visual Effect มักใช้สิ่งที่เรียกว่าหลักการ สาม พี แบบเดียวที่ใช้กับในหนังนั่นแหละ แต่ว่ามันต่างกันตรงที่จุดประสงค์ของการนำไปใช้อะมันต่างกันแค่นั้นเอง โดยมันจะมีอยู่ สาม ขั้นตอน
หนึ่ง ขั้นตอนก่อนการผลิต หรือ Pre-production คือเราจะวางแผนการทำงานต่างๆ พวกการวางคอนเซปต์งาน บท เอ็ม วี การออกแบบ art ต่างๆ โดยนำไอเดียจากผู้กำกับ และนำไปวางแผนโดยจัดเตรียมเอกสารต่างๆ เพื่อให้คนในทีมเห็นภาพตรงกัน จนไปถึงการเตรียมการสำหรับกระบวนการถ่ายทำ แล้วคอนเซปต์สำหรับงานมิวสิกวิดีโอคืออะไร มันก็คือสิ่งที่เป็นโครงสร้างของมิวสิกวิดีโอเพื่อสื่อสารความหมายของเพลง อย่างเช่น เอ็ม วี เพลงรักเธอเหมือนเดิมที่เราจะทำ คอนเซปต์ของมันอ่ะพูดถึงการที่เรารักใครสักคนไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงก็ตาม เราก็ยังคงรักเขาเหมือนเดิม โดยที่เราจะมาทำเป็นแนว rom-com หรือ romantic comedy mood and tone ของงานเนี่ยมันจะออกแนว warm warm มีสีสันสดใส ให้เข้ากับตัวคอนเซปต์ของงานเรา พอเราได้คอนเซปต์แล้ว เราก็จะนำมาเขียนบทกัน เวลาทำ เอ็ม วี ตัวบทมักจะถูกลดทอนลงมาในรูปแบบของบอร์ด ซึ่งมันคือ Presentation Board ที่เอาไว้อธิบายบีฟทีมงานให้เข้าใจ Presentation Board หรือ Music Video Idea Board จะต้องโชว์ทั้งเนื้อหาที่จะเล่า และโชว์ภาพที่จะเล่าคู่กันไป จากนั้นเราก็จะไปเขียนเป็น Storyboard และ Breakdown Storyboard คืออะไร มันคือภาพที่แสดงลำดับเหตุการณ์ ส่วน Breakdown คือตารางการถ่ายทำว่าเราจะถ่ายกี่โมงถึงกี่โมง มีพ็อปอะไรในฉากไหม Breakdown จะมีหลายแบบอย่างเช่น Breakdown ไฟ เพื่อดูว่าซีนนี้ควรจัดไฟยังไง เพื่อให้ง่ายกับการสื่อสารกับคนในทีม และก่อนจะเริ่มการถ่ายทำควรมีการประชุมกับทีม เพื่อให้เข้าใจตรงกัน เราจะได้ทำงานกันได้อย่างลื่นไหล ในส่วน Pre-production ของ Visual Effect เราต้องวางแผน Visual Effect ทั้งหมด ต้องระบุว่าฉากไหนอ่ะจะใช้ Visual Effect บ้าง และประเมินความซับซ้อนของงาน เมื่อเรารู้แล้วว่าฉากไหนต้องใช้ Visual Effect สิ่งที่เราต้องทำคือ Pre-visualization คือการทำภาพร่าง ทรี ดี หรือ Storyboard สำหรับงาน Visual Effect
เพื่อแสดงสถานที่ต่างๆ และฉากต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น เมื่อเราได้ Storyboard แบบ ทรี ดี แล้ว สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือ การวาดภาพ Concept Art ของงาน Visual Effect มันคือการวาดภาพที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งกำหนดฉากตัวละคร อุปกรณ์ ประกอบฉาก เครื่องแต่งกาย แสง สี และสิ่งสุดท้ายในการวางแผนงาน Visual Effect เราต้องกำหนดตำแหน่งกล้อง Tracking Mark Lighting เพื่อรองรับ Visual Effect ภายหลัง
ขั้นตอนการผลิตหรือ Production คือกระบวนการถ่ายทำหลังจากที่เราให้ทีม art มาเซตห้องเป็นเวลา สาม วัน โดยธีมของงานจะเป็น feel ปาร์ตี้อเมริกัน แปดศูนย์เก้าศูนย์ เราเลือกถ่ายซีนนี้เป็นซีนแรกเพราะปัญหาเรื่องฟ้าฝนนะครับ เนื่องจากเมื่อคืนเราดูพยากรณ์อากาศแล้ว คาดว่าฝนจะตกช่วงเย็นๆ แล้วเราอยากได้แสงเย็น เราเลยที่แก้ปัญหาด้วยการถ่ายตอนช่วงเช้าๆ ที่มีลักษณะแสงคล้ายกับตอนเย็นๆ แล้วเราจะนำไปทำสีอีกทีในขั้นตอน Post Production ในซีนนี้เราจะเซตบริเวณห้องโถงเป็นแสงเย็นๆ ส้มๆ จะเป็นซีน indoor ที่ค่อนข้างมีแสงจากข้างนอกเข้ามาเยอะ เราจึงใช้แค่ไฟ Nanlite สามร้อย บี ยิงมาเป็นแสงแข็ง เพื่อให้ได้ feel เหมือนแสงยามเย็นที่สาดเข้ามา และใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ปิดบริเวณกระจก เพื่อไม่ให้เห็นแสงที่สว่างเกินไป พร้อมกับ soft แสงที่เข้ามาในฉากด้วย และแล้วเราก็มาถึงซีนสุดท้ายนะครับ ในซีนนี้จะเป็นปาร์ตี้มินิคอนเสิร์ต
ในซีนนี้เราจะจัดแสงเป็น Light for Scene หรือเป็นการจัดแสงแบบครั้งเดียว แล้วใช้ถ่ายยาวๆ
โดยเราจะใช้หลักการ Three Point Lighting เป็นการจัดไฟพื้นฐานที่ใช้ไฟเพียงแค่ สาม ดวง หรือเราจะมีไฟ Ambient ต่างๆ เข้ามาอีกก็ได้ โดยจะมี Key Light คือไฟหลักที่ให้แสงกับตัวแบบ Fill Light คือไฟที่ช่วยลดความเข้มของส่วนเงา เพื่อไม่ให้อีกฝั่งของตัวแบบมืดเกินไป สร้างความสมดุลให้กับภาพนั่นเอง สุดท้ายก็คือ Backlight คือไฟที่ยิงมาจากด้านหลังนั่นเอง มันทำหน้าที่ในการสร้างขอบแสงบนตัวแบบ เพื่อแยกแบบออกจากพื้นหลังนั่นเอง มันจะทำให้ภาพอะดูแบบมีมิติมากยิ่งขึ้น
ขั้นตอนการผลิตในส่วน Visual Effect เราจะใช้ Visual Effect ในฉากมินิคอนเสิร์ต เป็นฉากที่เพดานถล่มมาแล้วมียานอวกาศบินมา ในฉากนี้เราต้องถ่ายตามที่เราวางแผนไว้ เป็นพระเอกและนางเอกมองไปที่เพดานถล่มลงมา
แล้วเราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการทำมิวสิกวิดีโอ นั่นก็คือขั้นตอนหลังการผลิต หรือที่เราเรียกกันว่า post production มันจะเป็นการตัดต่อเรียบเรียง footage ของมิวสิกวิดีโอให้ตรงตามแผนที่เราวางไว้ ในส่วนนี้เราไม่ได้ใช้เทคนิคตัดต่อที่หวือหวามาก แต่ใช้อย่างเหมาะสมให้เข้ากับ เอ็ม วี ของเรา อย่างเช่น jump cut เป็นการตัดเหตุการณ์ให้มันสั้นลงทำให้ เอ็ม วี ดูกระชับขึ้น แล้วก็จะมี cut on action คือการตัดจากอีกช็อตหนึ่งไปอีกช็อตหนึ่งโดย action ต่อกัน หลังจากนั้นเราก็จะมาเกลี่ยสีกัน การเกลี่ยสีจะช่วยให้งานเราดูคุมโทนมากขึ้น บรรยากาศดูต่อเนื่องกัน ช่วยเสริมอารมณ์และความรู้สึกได้ดี อีกทั้งยังเป็นการเก็บงานขั้นสุดท้ายอีกด้วย
ขั้นตอนหลังการผลิตในส่วน Visual Effect มันจะมีการ Matte Moving แล้วก็ Camera Tracking มันคือการวิเคราะห์การเคลื่อนไหวของกล้อง เพื่อให้ ซี จี ของเราอะมาซ้อนทับได้ดี ทรี ดี Modeling และ Texturing ก็คือการสร้างโมเดล ทรี ดี ของวัตถุ แล้วก็มาใส่พื้นผิวให้กับวัตถุ วัตถุเราเนี่ยจะได้มีความแบบว่า texture ที่มันตรงกับสิ่งที่เราต้องการ อย่างเช่นเพดานถล่ม เศษหินที่หล่นลงมาจากเพดานเนี่ย มันก็จะมี texture ของหินของดิน และก็ texture ของยานอวกาศที่ดูเป็นแบบเหล็กๆ material ดูแบบ metallic อะไรประมาณนั้น
Animation คือการทำให้วัตถุหรือตัวละครเนี่ยค่อยๆเคลื่อนไหว ในฉากของเราอ่ะจะมีการทำแอนิเมชันให้ยานเอเลี่ยนอ่ะค่อยๆลอยลงมาแล้วก็หมุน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  Lighting และ Rendering มันก็คือการใส่แสงให้ตรงกับฉากที่เราถ่ายมา แล้วก็ render ออกมาเป็นภาพ เป็น sequence เพื่อไปทำต่อในการ Composite Simulation ก็คือการจำลองเอฟเฟกต์ต่างๆ เช่น ควัน น้ำ ดิน แต่ในฉากของเราจะเป็นการจำลองควันกับการจำลองเพดานที่ถล่มลงมา และมีพวกเศษหินตกลงมาด้วย Compositing มันก็คือการรวม footage จริง ทรี ดี Simulation โมเดล ทรี ดี ต่างๆที่เราทำมา มันก็คือขั้นตอนในการประกอบทุกอย่างรวมกัน ในส่วนสุดท้ายมันก็คือการ Color Grading มันก็จะเป็นการเกรดสีของส่วน Visual Effect ให้มันดูเข้ากับภาพมากยิ่งขึ้น
ทั้งหมดนี้คือกระบวนการสร้างมิวสิกวิดีโอและ Visual Effect หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะทำให้ทุกคนน่ะเห็นภาพของกระบวนการทำงานเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอและ Visual Effect ได้มากยิ่งขึ้น และหวังว่ามันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆ น้อยๆ ให้กับคนที่อยากเริ่มต้นสร้างผลงานของตัวเองได้ครับ